ความรักคือเวทมนต์ปริศนาคือการจู่โจม เมื่อเข้ามาดูโคนันย่อมมีคำถามกับช่อง VANG! วันนี้เราจะมาเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ มากับคอลเลกชัน DIMOO เอโดคาวะโคนันคุงนะคะ นี่น้องเป็นแบบน่ารักมากเลย แล้วในคอลเลกชันเนี้ยเขาออกมาสองแบบนะ ก็คือเป็นจอมโจรคิดตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นโคนันคุงตัวหนึ่งนะคะ ด้วยความที่แบบว่าเราเป็นสาวกโคนันอยู่แล้ว เรากินข้าวอยู่แล้ว ด้วยดูโคนันไปด้วย เราก็ต้องปึ้งมาพร้อมกับว่าตัวเองเนี่ยก็ชอบดีมูด้วย เรามาดูตัวกล่องกันดีกว่าว่ามันหน้าตามันของมันมันจะเป็นยังไงนะคะ เออ นี่ความแบบอะไรเอ่ย นี่ detail กล่องมันก็จะมีแบบพวกเหมือนในเข็มนาฬิกาเนาะ แล้วก็จะมีเขียนไว้ข้างหลังก็จะเป็นแบบ เออ มีตัวโลโก้ของโคนัน แล้วก็เป็นของดีมู แล้วก็เป็นของป๊อปมาร์ทนะคะ อันนี้ก็คือมีดีด้วยสติกเกอร์ว่าดีมูเนาะ ข้างๆก็จะมีเขียนดีมูอีกฝั่งหนึ่งก็ข้างหลังมันก็จะเป็นแบบ signature ของโคนันเลย ก็คือเป็นอิฐตามของหนังสือ แล้วก็จะมีเป็นตัวลายเส้นของอาจารย์โกโชนะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่าว่าตัวน้องนั้นน่ะมันนวลแค่ไหน ตื่นเต้นมากเลยนะเนี่ย น้องก็จะมีพ็อปเป็นสเก็ตบอร์ด แล้วก็มีเป็นหูฟังที่จะเป็นแบบหูฟังเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีอะไรล่ะ เปลี่ยนเสียงได้ อันนี้คือเรา pre-order มาจากร้านอาตงนะคะ เขาก็จะเอ่อสั่งมาจากจีนเนาะ หยิบน้องออกมาก่อนโอ้ยน่ารักมาก ตัวแบบไซส์ประมาณมือถือเลยนะ นี่น้องน่ารักมาก มีแบบแว่นเอย แล้วก็ผมก็จะเป็นประมาณนี้ มีผมเป็นจะงอยขึ้นมา อ่ะ นี่น้องก็จะไปมีแบบ signature ดีมูเหมือนเดิม ก็คือเป็นมีน้องหน้ายิ้ม แล้วก็แว่นตาโคนัน แว่นตาสะกดรอยนะคะ แล้วก็ตัวของข้างหลังเองก็จะเป็นจะงอยผม แล้วก็มีตัวนี้ด้วยเป็น signature ของชินิจิโคนันนี่เป็นผมตั้งมาอย่างนี้ น่ารักมากนี่เดี๋ยวมาติดโบ มันจะเป็นแม่เหล็กนะคะ นี่พอติดแล้วก็ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ตัวสเก็ตบอร์ดก็ นี่จะเป็นอย่างนี้ มีสกรีน Pop Mart แล้วก็ Dimoo World ตรงนี้ก็มีสกรีนเหมือนกัน Pop Mart กับ Dimoo World ว้าว มาแล้ว คือพอความแบบ ทุกอย่างมันเป็น magnet นะ มันก็จะเนี่ยติดกันได้อย่างนี้เลย เออ อันนี้ก็เป็น magnet เหมือนกัน ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับ เคอรี่ เคอรี่ เคอรี่มาส่งแล้วครับ โคนันเป็นคนใต้ <laughs> นี่แล้วโคนันเล่นสเก็ตบอร์ดเก่งมาก เขาพ่อสอนให้ที่ฮาวาย prop มีสองอย่าง แต่ว่าถ้าเราจะเพิ่ม prop ก็ได้ เราก็จะเพิ่ม เพิ่มน้องแมวเข้ามาด้วย เหมือนมาก
ตั้งใจใช่ไหม
ใช่ น้องแบบมาพร้อมกับความ ใครเป็นคนร้ายกันนะ อืม เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ชื่นชอบดีมูแล้วก็ชื่นชอบโคนันเนี่ย พลาดไม่ได้เลยกับคอลเลกชันนี้นะคะดีมูเอโดกาวะนะคะ แล้วก็จะมีตัวจอมโจรคิดด้วย ใครที่ชอบเนี่ยไปตำกันมาได้เลยค่ะ แล้วก็เราก็ขอฝากด้วยนะคะ ถ้าใครชื่นชอบกดไลค์กดแชร์ได้เลย บ๊ายบาย